ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอกราบพระเถระในการกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ญาติโยมก็นั่งตามสบายนะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ 6 มกราคม พุทธศักราช 2568 ขึ้น 8 ค่ำเดือนยี่ หรือขึ้น 8 ค่ำเดือน 2วันเวลาก็ผ่านไปผ่านไป ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็ผ่านไปผ่านไป บางคนก็ทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตนเอง บางคนก็ทำลายประโยชน์ของตนเอง นี่ก็เป็น เรื่องราวปกติของสัตว์ที่ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ แต่ว่าบัณฑิตทั้งหลายเนี่ยมุ่งแสวงหาประโยชน์ ประโยชน์ก็มีทั้งในโลกนี้ประโยชน์ในโลกหน้าและก็ประโยชน์สูงสุด เราสามารถที่จะหยิบฉวยประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ตนเองก็ได้ ตรงกันข้ามถ้าเราใส่ใจไม่แยบคาย เราก็จะทำลายประโยชน์ที่ควรจะพึงมีพึงได้แก่เราก็ได้ โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันโยม ในยุคปัจจุบันมันมีสิ่งเร้า หรือสื่อต่างๆที่เป็นเหตุทำให้เรา อาจจะตัดสินใจ ทำลายประโยชน์ของตนเอง ยกตัวอย่างว่า เรา ชื่นชอบใครโดยเฉพาะ ในสังคมสื่อณปัจจุบัน สิ่งที่เรา ได้ยินได้ฟังไม่ว่าจะเป็น ข้อมูลข่าวสารทางด้าน TikTok YouTube หรือ Facebook ต่างๆ ในคราวที่มีพระภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกามากล่าวธรรมแสดงธรรม บางคนบางท่านก็ชอบใจวิธีการนำเสนอของ พระบางรูปบางท่าน บางคนบางท่านก็ชอบใจการนำเสนอของสมณเณร บางคนบางท่านก็ชอบใจการนำเสนอของอุบาสกบ้างอุบาสิกาบ้าง ความชอบใจนั้น จะผิดถูกเป็นประการใดก็อยู่ที่ว่า สิ่งที่เราได้ยินได้ฟังมันสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ เราก็จะต้องแยกออกระหว่างสิ่งที่ถูกต้องกับสิ่งที่ถูกใจนะ เพราะว่าสิ่งที่ถูกใจอาจจะถูกต้องก็ได้ไม่ถูกต้องก็ได้ สิ่งที่ถูกต้องอาจจะถูกใจก็ได้ไม่ถูกใจก็ได้ อย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราอายุมาก ถ้าไปเทียบกับเด็กๆเนี่ยถ้าเด็กๆเรียกเราว่าคุณยายขึ้นมาเนี่ย อาจจะถูกต้องนะแต่เราอาจจะไม่ชอบก็ได้ ไอ้ทำไมเธอนี่แก่จังเลยเนี่ยแก่ไปอีกปีแล้วนะ มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะแต่อาจจะไม่ถูกใจก็ได้แต่มันเป็นสิ่งที่มันเป็นจริง ดังนั้นบางคนบางท่าน ก็อาจจะบอกว่า ตนเองนี่ชอบความจริง ไม่ต้องการให้ใครโกหก แต่เมื่อความจริงปรากฏแก่ตนเอง ไอ้ที่บอกว่าชอบความจริงอาจจะไม่ใช่ก็ได้ ส่องกระจกดูปั๊บเอ้า รอยอะไรขึ้นมาอีกแถบหนึ่งแล้วเนี่ย ความจริงปรากฏ แทนที่จะรู้สึกชอบใจเนี่ย ในที่สุดเราก็อยู่กับความจริงได้ กลับต้องไปหาเงินนะ วันนี้เงินเดือนออกหรืออะไรออกก็แล้วแต่นะ ต้องไปทำให้รอยที่มันอยู่บน ใบหน้าเนี่ย หายไปบ้างอะไรไปบ้าง สรุปแล้วก็คือ เราชอบความจริงหรือเราไม่ชอบความจริงกันแน่ อันนี้ต้องถามใจตัวเองดีๆนะเพราะว่า เวลาที่เราบอกว่าเราเป็นคนชอบความจริงแต่เมื่อความจริงปรากฏ เราอาจจะไม่ชอบ ซึ่งในอัตภาพขันธ์ห้าของเราไม่ว่าจะเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ที่มันเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน ตอนนี้น่ะมันก็มีความไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตาอยู่แต่ปัญญาของเราเข้าไปรู้มันหรือไม่ ไม่มีอย่างอื่นที่ปัญญาเข้าไปรู้และจะทำให้เกิดความเบื่อหน่ายนะ ก็คือรูปและนามนี่แหละที่มีความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ที่ใครหลายๆคน ต้องการที่จะให้มีปัญญาเกิดขึ้นรู้ตามความเป็นจริงนั้นๆ แต่ปรากฏว่าเมื่อปัญญา เริ่มที่จะรู้ความจริงบ้างก็กลับที่จะ เบือนหน้าหนีเพราะว่าความจริงนั้นมันไม่ได้ทำให้เกิดความ น่าชื่นชอบใจที่เป็นอารมณ์กับโลภะ ฉะนั้นในสมัยพุทธกาลโยมพระองค์ก็จะแสดงธรรมให้เหมาะกับอัธยาศัย ของเวนยสัตว์ ใครก็ตามที่ฟังธรรมเกี่ยวกับเรื่องของขันธ์ห้าและเข้าใจพระองค์ก็จะตรัสเรื่องของขันธ์ห้า ใครก็ตามที่ฟังธรรมเกี่ยวกับเรื่องของอายตนะเข้าใจ พระองค์ก็จะตรัสเรื่องของอายตนะ แต่บางคนบางท่านมีความมัวเมาอยู่ในรูป ชื่นชอบในรูปเพราะว่าเกิดมาเป็นคนรูปงาม พระองค์ก็จะมีอุบายวิธีที่ทำให้บุคคลนั้นๆเห็นโทษของรูปบางครั้งบางทีก็มีการเนรมิต รูปของหญิงสาวที่มีความสวยสดงดงามและให้แปรเปลี่ยนไปตามลำดับ จากเด็กก็เป็น หญิงสาว กลางคนจนกระทั่งมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนเป็นคนแก่คนเฒ่าคนแก่คนเฒ่าสุดท้ายก็ตายไปในที่สุด บุคคลที่เห็นนั้นจึงจะเกิดความสลดใจว่า เขากับเราเนี่ยก็มีสภาพเหมือนกัน เราที่มีรูปร่างหน้าตาสะสวย สุดท้ายก็ต้องเป็นไปแบบนั้น เราที่มีรูปร่างหน้าตาดีเป็นคนรูปหล่อสุดท้ายก็ต้องเป็นแบบนั้น เป็นอย่างที่คนเขาเป็นเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าเวลาที่พระภิกษุโยมมีญาติโยมมาอุปถากมาดูแลเนี่ย บางครั้งบางทีก็มีการยึดอุปถากของตนนะไม่ต้องการให้ อุปถากของตน ไปทำบุญหรือว่าไปฟังธรรม กับพระรูปอื่นๆนะสมัยนี้เนี่ย ผู้ที่ติดตามเขาเรียกอะไรนะโยมนะ FC ใช่ไหม FC นะเดี๋ยวนี้นะแทนจะเรียกว่าญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาก็เรียกญาติโยม FC นะอันนี้ก็เป็นสื่อเป็นคำสมัยใหม่นะ เวลาที่พระแสดงธรรมก็ดีเณรแสดงธรรมก็ดีญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาแสดงธรรมก็ดี ก็จะมี FC หรือว่ามีบุคคลที่ติดตามนั่นแหละ เคยถามตัวเองบ้างไหมว่าเราต้องการให้ FC ได้ประโยชน์ หรือเราต้องการประโยชน์จาก FC ถ้าเราต้องการให้ FC ได้ประโยชน์เนี่ยวิธีการนำเสนอของเรา ก็ต้องให้เหตุให้ผลให้เขาแยกแยะให้ออกว่าอะไรผิดอะไรถูก อะไรควรไม่ควร คำนี้ควรพูดหรือไม่อย่างไร แต่ถ้าหากว่าเราต้องการประโยชน์จาก FC ก็ไม่ต้อง ให้ FC ชอบใจคำนี้แหละถ้าพูดไปแล้ว FC จะชอบใจพูดไปเลยผิดถูกไม่ต้องไปสนใจ จะสุภาพหรือจะหยาบคายก็ไม่ต้องไปสนใจเพราะอะไรเพราะว่า FC ชอบนะอันนี้ก็ต้อง ศึกษาจิตใจของตนเองทั้งคนฟังทั้งคนกล่าว ในสมัยพุทธกาลโยมมีพระเถระรูปหนึ่งชื่อว่าพระกาละเถระ พระกาละเถระรูปนี้เนี่ยมีอุบาสิกาท่านหนึ่งดูแลปรนนิบัติอุปถาก เหมือนกับลูกเลยนะดูแลเหมือนกับลูกเลยในสมัยพุทธกาลเนี่ย พวกคนในเรือนแห่งผู้คุ้นเคยของหญิงอุปถากของพระเถระรูปนี้เนี่ย ก็ไปฟังธรรมโยมในสมัยก่อนก็นิยมฟังธรรม ไม่สามารถที่อยู่ที่บ้าน เปิดทีวีหรือดูบนหน้าจอมือถือได้ต้องเดินทางไปฟังธรรม ในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าหรือที่วัด ใน สถานที่นั้นๆนางนี้ก็ไม่มีโอกาสได้ฟังธรรมนะเพราะว่าพระเถระไม่ยินดีให้ไปฟังธรรม แต่ว่าเพื่อน เพื่อนของนางเนี่ยที่อยู่ใกล้ๆบ้านของนางเนี่ยไปฟังธรรม พอไปฟังธรรมแล้วนะก็กลับมากล่าวสรรเสริญคุณของพระผู้มีพระภาค ว่าโอ้ชื่อว่าพระเจ้าทั้งหลายเนี่ยเป็นผู้อัศจรรย์ โอ้พระธรรมเทศนาเนี่ยก็ไพเราะ แสดงว่าพระองค์เนี่ยแสดงธรรมให้เหมาะกับอัธยาศัยของบุคคลที่ไปฟัง แปลกตรงที่ว่าเวลาที่โยมนั่งฟังหลายๆคนแบบนี้นะ ถ้าหากว่าอาตมาพูดภาษานี้ภาษาไทย ถ้ามีคนต่างชาติมาเนี่ยฟังไม่ออกแล้วโยม ก็ต้องไปถามเพื่อนถามคนที่พามานี่แหละว่าพระพูดอะไร ถ้ามีสัก10ชาตินั่งอยู่ตรงนี้นะก็ต้อง10คนนะแปลนะ แต่ว่าในสมัยพุทธกาลโยมพระองค์ตรัสธรรมเทศนาด้วยภาษามคธภาษาที่ชาวมคธน่ะใช้นะสื่อสารกันเรียกว่ามาคธีเป็นมูลภาษา คนฟังโยม ไม่ต้องไปหา คนแปลนะสมัยนี้ก็ไม่ต้องไปหา translator นะ translate ไม่ต้องแปลภาษานะฟังปั๊บเข้าใจด้วยภาษาของตนของตนอัศจรรย์ไหมโยมอ้วนว่า เนี่ยเป็นพุทธานุภาพนะพอแสดงไปภาษาเดียว ฟังเป็นร้อยคนแต่ละคนคนละเชื้อชาติคนละภาษาสามารถเข้าใจด้วยภาษาของตนของตนอันนี้คือพุทธานุภาพนะแต่อย่างเราเนี่ยก็เอา ไปเปิด สื่อเปิดอะไรดูก็แล้วกันว่าคำนี้แปลว่าอย่างไรหรือให้คนที่ พาเรามานี่แหละแปลจากไทยเป็นภาษานั้นๆที่เราคุ้นเคย ฉะนั้นในคราวที่อุบาสกอุบาสิกาไปฟังธรรม พอไปฟังธรรมในสำนักของพระองค์แล้วก็กลับมาต่างสรรเสริญคุณของพระองค์เป็นอเนกประการว่าพระองค์เนี่ยแสดงธรรมได้ไพเราะจับใจ หญิงคนนั้นพอฟังถ้อยคำของ เพื่อนบ้านได้กล่าวสรรเสริญคุณของพระองค์เช่นนั้นก็เลยบอกแก่พระเถระนะพระเถระที่ตนดูแลอุปถากนี่แหละว่า ท่านเจ้าข้าดิฉันอยากจะฟังธรรมเทศนาของพระศาสดาบ้าง พระเถระรูปนั้นก็เลยห้ามว่าอย่าไปที่นั้นเลย แสดงว่า พระเถระรูปนี้น่าจะมีอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นในจิตในใจ ทั้งที่ควรจะส่งเสริมควรที่จะบอกว่าไปเถอะอุบาสิกาเธอจงไปฟังธรรมในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าเถิดน่าจะพูดอย่างนี้แต่กลับบอกว่าอย่าไปเลย มันมีอะไรทำไมเราจึงไม่อยากให้คนที่อุปถากดูแลเราไปฟังธรรม นะปัจจุบันนี้ก็เช่นเดียวกันนะ บางทีเราก็อยากจะให้ FC เกาะเราใช่ไหมอย่าไปเลยอย่าไปฟังธรรมตรงนั้นตรงนี้เลย มันมีอะไรอยู่หรือเปล่าอันนี้ถามดูเฉยๆนะไม่ได้ไปว่าอะไรใครถามเฉยๆวันนี้วันพระไง เพราะว่าบางคนบางท่านอาจจะ ดูสื่อต่างๆในวันพระอาจจะลืมไปว่าวันนี้ควรรักษาอุโบสถ ควรที่จะฟังธรรม อาจจะเพลินไปว่า คอมเมนต์แต่ละวันแต่ละวันมันอยากจะว่าใครอะไรก็ลืมวันพระนะวันพระเว้นสักวันหนึ่งก็ได้นะ ให้มีใจ ที่เป็นกุศลเกิดขึ้น เพื่อว่าใจที่เป็นกุศลนั่นแหละจะได้เป็นเครื่องคุ้มครองป้องกันเรา เมื่อหญิงนั้นได้ฟังพระเถระกล่าวอย่างนั้นอยู่บ่อยๆก็ขอร้องอีกนะ ขอร้องไปขอร้องมาพระเถระก็ห้ามอยู่อย่างนั้นโยม3 ครั้ง ทีนี้ทำยังไงล่ะ ทำไมถึงห้ามก็มีการตั้งเป็นคำถามขึ้นมาว่า ทำไมพระเถระรูปนั้นจึงห้ามอุบาสิกาไม่ให้ไปฟังธรรม ท่านก็บอกว่า ได้ยินว่าเธอได้มีความเห็นอย่างนี้ว่าอุบาสิกานี้ ได้ฟังธรรมในสำนักของพระศาสดาแล้วจักแตกจากเรา พอไปฟังธรรมแล้วได้เหตุผลพอได้เหตุผลแล้วเนี่ยตนเองไม่เคยให้เหตุผลกับอุบาสิกาท่านนี้มาก่อน ถ้าอุบาสิกาไปฟังธรรมในสำนักพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วมีปัญญาได้เหตุผลขึ้นมา เราลำบากแน่ อุปถากของเราเนี่ยจะต้องถอยห่างจากเราแน่ ประมาณว่า FC จะถอยห่างนะประมาณนั้นนะ แล้วทำยังไงล่ะทีนี้ วันหนึ่งอุบาสิกานั้นพอบริโภคอาหารเสร็จสมาทานอุโบสถแล้วก็สั่งบุตรสาวไว้ว่าแม่ จงอังคาสพระผู้เป็นเจ้าให้ดี ไม่ยอมไม่ขอเลยโยมขอที่ไรก็ไม่ได้ไปฟังธรรมเนี่ยสั่งลูกสาวดูแลหลวงพ่อให้ดีนะเดี๋ยวแม่ไปฟังธรรมนะ ถ้าสมัยนี้ก็ประมาณนี้แหละนะ แล้วก็ ตนเองก็ไปฟังธรรมในสำนักของพระผู้มีพระภาคนะเดินทางไปเพื่อที่จะฟังธรรม พอพระเถระมาเห็นก็เลยถามว่าอุบาสิกาผู้ใหญ่นั้นไปไหน หญิงสาวนั้นก็เลยตอบว่าไปวิหารเพื่อฟังธรรม เธอพอได้ฟังข่าวนั้นก็ทุรนทุรายอยู่เพราะความกลัดกลุ้มอันตั้งขึ้นในท้อง ใจเนี่ยท้องไส้ปั่นป่วนนะโยม ได้ฟังข่าวว่าอุบาสิกาที่อุปถากตนเองนะทำนุบำรุงตนเองอย่างกับลูกชายนี่นะตนเองก็เคารพ อุบาสิกานั้นดุจมารดาหรือเหมือนแม่เนี่ยพอได้ฟังว่าอุบาสิกาจะไปวิหารเพื่อฟังธรรมท้องไส้ปั่นป่วนโยมมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยปฏิกิริยา ของสภาพจิตใจเนี่ยมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้ กายภาพเนี่ย เปลี่ยนแปลงไปด้วย เขาเรียกว่าจิตตชรูป โยมเคยโกรธนะเวลาโกรธเนี่ยเป็นยังไงโยมหน้าตึงขึ้นมาไหม หน้าตึงนะเราอุตส่าห์ไปซื้อ คิดว่า ผลิตภัณฑ์ต่างๆเพื่อเสริมความงามนะ โอ้ บางหลอดนะบางกระปุกเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนบางทีก็เป็นล้านนะ เอามาเพื่อที่จะให้หน้าตาของเราดูดีใช่ไหม แต่พอโกรธขึ้นมาเป็นไงโยมโอ้เสียหายเลยนะหน้าตาเสียหายเลย อุตส่าห์ไปซื้อของหรือว่าเครื่องประเทียงผิวประทินผิวต่างๆมาแต่ว่าเวลาที่โกรธเนี่ย ก็ทำให้อัตภาพร่างกายของเราเนี่ยแปรเปลี่ยนไป สภาพจิตใจที่ทำให้รูปเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยรูปที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเรียกว่าจิตตชรูป รูปที่เกิดจากจิตเราไม่สามารถที่จะรู้ได้หรอกว่าเขาคิดอย่างไรกับเรา แต่พออนุมานได้ว่าตอนนี้เขาเป็นอย่างไรเขาโกรธหรือไม่โกรธเขาชอบหรือไม่ชอบโดยอาศัยรูปที่แปรเปลี่ยนไปนั่นแหละจิตตชรูปที่แปรเปลี่ยนไปนั่นแหละ นี้ท่านก็นึกต่อไปว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยอุบาสิกานั้นจะแตกจากเราแล้ว ก็รีบไป เห็นหญิงนั้นฟังธรรมอยู่ในสำนักพระศาสดา จึงทูลพระศาสดาว่า พระเจ้าข้าหญิงคนนี้เนี่ยเขลานะบอกว่า นางคนนี้แหละโง่นะเข้าใจธรรมกถาอัน ละเอียด ไม่เข้าใจธรรมกถาอันละเอียด อย่าตรัสธรรมกถาอันละเอียดลึกซึ้งซึ่งประดับด้วยสภาวธรรมมีขันธ์เป็นต้น ตรัสแต่เพียงทานกถาหรือศีลกถาแก่เธอก็พอ นะไปบอกพระพุทธเจ้านะไปแนะนำพระพุทธเจ้านะ โดยที่ตนเองเนี่ย ทราบอยู่แล้วรู้อยู่แล้วว่าพระองค์เนี่ยเป็นผู้ที่ มี ความพิเศษในฐานะที่พระองค์มี ปัญญาที่เรียกว่าอินทรียปโรปริยัตญาณปัญญาที่รู้ ความยิ่งความหย่อนของอินทรีย์ของสัตว์ทั้งหลาย และก็สามารถแสดงธรรมให้เหมาะกับอัธยาศัยของสัตว์นั้น แต่เนื่องจากว่าตนเองหวงอุปถากไม่ต้องการให้อุปถากแตกไปจากตนเองก็เลยไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าอย่าแสดงธรรมกถาที่ลึกซึ้งที่มีความเกี่ยวข้องกับสภาวะธรรมมีขันธ์เป็นต้น ก็ตรัสพื้นๆพอ ให้ทาน มีอานิสงส์อย่างไรรักษาศีลได้อานิสงส์อย่างไรพูดเพียงแค่นี้พอ พระศาสดาเมื่อได้ฟังถ้อยคำของพระภิกษุรูปนั้นแล้วนะก็เลยตรัสว่า เธอเป็นคนปัญญาโฉดโอ้พระองค์ตรัสแบบนี้เลยนะ อาศัยทิฏฐิอันชั่วช้า ห้ามปรามคำสอนของพระพุทธเจ้า เธอพยายามเพื่อฆ่าตนเองเนี่ยแสดงว่าการที่ใครคนใดคนหนึ่งไปทัดทานการแสดงธรรมของคนอื่น ในที่นี้ ยกพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นบุคคล ที่เป็นเจ้าของธรรม สามารถที่จะกล่าวธรรมได้ให้เหมาะกับอัธยาศัยของสัตว์ทุกหมู่เหล่า อย่างเราเนี่ยก็ไม่สามารถแบบนั้นแต่ก็เทียบเคียงได้ว่าถ้าหากว่าใครก็ตาม ไปห้ามปรามบุคคลอื่นที่กล่าวธรรมอยู่ซึ่งธรรมนั้นก็มีสภาวะธรรมมีขันธ์เป็นต้นนั้นนั่นแหละ ก็ไปห้ามปรามว่าอย่ากล่าวธรรมแบบนี้มันลึกซึ้งเกินไปเข้าใจยาก อย่างนี้ก็เหมือนกับเอา ปัญญาของตนไปเปรียบเทียบกับปัญญาของบุคคลอื่น อันนี้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีเพราะว่า พระองค์ถึงกับบอกว่า เธอเป็นคนปัญญาโฉดอาศัยทิฏฐิอันชั่วช้า ห้ามปรามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเธอพยายามเพื่อฆ่าตนเอง ทำไมเราจึงสามารถกล่าวได้ว่าคำที่พระเถระรูปใดรูปหนึ่งพูดญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาพูดเนี่ยเป็นคำของพระพุทธเจ้า ก็เพราะว่าตอนนี้พระพุทธเจ้าเนี่ยปรินิพพานไปแล้วพระองค์ฝากพระธรรมเทศนาที่พระองค์ตรัสแสดงไว้ โดยรวมโดยย่อว่าธรรมวินัย สองอย่างนี้แหละพระธรรมและพระวินัยถ้าหากว่าพระภิกษุรูปนั้นๆจำ หรืออ่านตามคัมภีร์ก็ตาม ที่เป็นธรรมวินัยของพระองค์และเราก็ไป คัดค้านไปทัดทานก็จะทำให้เราเนี่ยไปคัดค้านคำสอนของพระองค์ได้ และพระองค์ก็ตรัสพระคาถาว่าบุคคลใดปัญญาโฉดอาศัยทิฏฐิอันชั่วช้าคัดค้านคำสอนของพระอริยบุคคลผู้อรหันต์มีปกติเป็นอยู่โดยธรรมบุคคลนั้นย่อมเกิดมาเพื่อฆ่าตนเหมือนขุยแห่งไม้ไผ่ อันนี้ก็เป็นพระดำรัสที่พระองค์ตรัสแสดงไว้เหมือนกับ สิ่งต่างๆ ที่ต้องตายไปเพราะลูกของตนเพราะผลของตน ท่านอธิบายคาถาว่าบุคคลใดปัญญาโฉดอาศัยทิฏฐิอันชั่วช้าห้ามปรามพวกคนผู้กล่าวอยู่ว่าจักฟังธรรมก็ดีว่าจักถวายทานก็ดีเพราะกลัวแต่เสื่อมสักการะของตน ชื่อว่าโต้แย้งคำสั่งสอนของพระอริยบุคคลผู้อรหันต์ผู้มีปกติเป็นอยู่โดยธรรมคือพระพุทธเจ้า การโต้แย้งและทิฏฐิอันเลวทรามนั้นของบุคคลนั้นย่อมเป็นเหมือนขุยของไม้มีหนามกล่าวคือไม้ไผ่ เหตุนั้น ไม้ไผ่เมื่อตกขุย ย่อมตกเพื่อฆ่าตนเท่านั้นฉันใด แม้บุคคลนั้นก็ย่อมเกิดมาเพื่อฆ่าตนคือ เกิดมาเพื่อผลาญตนเองฉะนั้น สมจริงดังพระดำรัสที่พระผู้มีพระภาคได้ตรัสไว้ว่า ผลกล้วยนั่นแลย่อมฆ่าต้นกล้วยเสีย ขุยไผ่นั่นแลย่อมฆ่าไม้ไผ่เสีย ผลอ้อนั่นแลย่อมฆ่าไม้อ้อเสีย ลูกในท้องย่อมฆ่าแม่ม้าอัสดรเสียฉันใด สักการะก็ย่อมฆ่าบุรุษถ่อยเสียฉะนั้น ในเวลาจบเทศนาอุบาสิกาตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล เทศนาได้มีประโยชน์แก่บริษัทผู้ประชุมกันแล้วดังนี้ พระรูปหนึ่ง บอกว่า พระองค์อย่าแสดง ธรรมกถาที่มีสภาวะธรรมลึกซึ้งมีขันธ์เป็นต้น แต่อุบาสิกาฟังแล้วเนี่ยสามารถถือเอาประโยชน์ได้เจริญวิปัสสนาบรรลุเป็นพระโสดาบัน แสดงว่าอุบาสิกาท่านนี้มีปัญญา แต่อาศัยพระเถระที่ท่านหวังในลาภสักการะ จึงขาดการได้ยินได้ฟังธรรม ฉะนั้นณปัจจุบันญาติโยมก็ลองใคร่ครวญพิจารณาดูก็แล้วกันตามสื่อต่างๆว่า สื่อที่เราเสพอยู่ทุกวันนี้ มีการถือเอาประโยชน์จากสื่อนั้นได้มากน้อยเพียงไหนแค่เพียงไหนอย่างไรเพราะว่า เวลาที่บุคคลทำสื่อก็อย่างที่กล่าวไปแล้วนะ เราหรือเขาต้องการให้เราได้รับประโยชน์หรือเขาต้องการประโยชน์จากเรา และบางคนบางท่าน ก็มีความถือตัว มีมานะ ว่าเราดีกว่าเขา บางคนบางท่านก็มีมานะว่าเราเสมอเขา บางคนบางท่านก็มีมานะว่าเราเลวกว่าเขา ในสังคมเนี่ยจะมีมานะที่ ยังไม่ต้องแตกรายละเอียดมากมีอยู่3อย่าง เราดีกว่าเขา เราเสมอเขา เราเลวกว่าเขาถ้าเราดีกว่าเขาเนี่ยยกตนข่มคนอื่น คนคนนี้ก็ดีนะแต่สู้เราไม่ได้ถ้ามีความรู้สึกประมาณนี้มานะโยมมีมานะไม่ใช่ความขยันนะโยมนะมานะเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีความรู้สึกว่า คนคนนั้นก็ไม่เท่าไหร่พอๆกันพอๆกับเรานี่แหละ พูดธรรมะได้ก็พอๆกับเราทำอะไรได้ก็พอๆกับเราแบบนี้เป็นมานะประเภทไหน มานะว่าเราเสมอเขา บางคนบางท่านก็ยกคนอื่น คนอย่างเราจะไปสู้อะไรเขาได้ เกิดมาเนี่ยก็เกิดมาก็ยากจนพอแรงแล้วงานการก็สู้เขาไม่ได้แบบนี้เป็นมานะประเภทไหน มานะว่าเราเลวกว่าเขาไม่ใช่อ่อนน้อมนะโยมนะเพราะมันมีการเปรียบเทียบ ฉะนั้นมานะความถือตัวเนี่ยทำให้เราดูดีในสายตาของใคร มานะความถือตัว ว่าเราดีกว่าเขา เราเสมอเขาเราเลวกว่าเขาเนี่ยทำให้เราดูดีในสายตาของใคร ในสายตาของคนพาลโยม ถ้าบัณฑิตนะเขาไม่ชื่นชมเพราะอะไรเพราะมานะเป็นตัวที่ทำให้ตนเองเนี่ย ถือตัวและปรากฏคนอื่นอาจจะทำให้ตนเองเกิดในตระกูลต่ำก็เป็นได้ ฉะนั้นในยุคปัจจุบันข้อมูลข่าวสารใดๆก็ตาม ญาติโยมที่ เป็นเจ้าของสื่อและทำให้คนเกิดความรู้สึกแตกต่างออกมาเนี่ย เราอาจจะได้ทรัพย์นะได้เงินได้ทองแต่ส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นเราอาจจะเป็นเหตุทำให้เขาเกิดความแตกแยกได้ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นปิสุณวาจาก็ได้นะ โทษมีมากนะปิสุณวาจาเนี่ย ในธรรมวินัยเนี่ยปิสุณวาจาถ้าเป็นพระภิกษุสามารถทำกรรมได้ถึงอนันตริยกรรมโยม ทำสังฆเภทได้เลยทีเดียว ถ้าหากว่าบวชเป็นพระภิกษุในธรรมวินัยนี้ ฉะนั้นก็ขอให้เราท่านทั้งหลายในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธควรถามตัวเราเองว่า เราได้ทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับเราแล้วหรือยัง ถ้าเราได้ทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับเราแล้วก็ถือว่าเป็นความโชคดีอย่างยิ่ง และเราได้ทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับบุคคลอื่นบ้างแล้วหรือยัง ถ้าเราได้ทำประโยชน์ให้กับคนอื่นบ้างแล้วก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเราอย่างยิ่งเพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าได้แสดงประโยชน์ในโลกนี้ประโยชน์ในโลกหน้าประโยชน์สูงสุดแก่สัตว์ทั้งหลายรวมถึงเราด้วยเช่นเดียวกันเมื่อเราสามารถถือเอาประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งได้ก็ชื่อว่าเราได้ประพฤติปฏิบัติตามพระดำรัสของพระองค์ที่ประทานไว้ ฉะนั้นในวันนี้ก็ขออนุโมทนา ในกุศลเจตนาของญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านที่ได้ขนขวายเจริญกุศลคุณงามความดีให้เกิดขึ้นในจิตในใจ ก็ขอให้บุญกุศลส่วนนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยญาติโยมทั้งหลายมีความสุขความเจริญภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนามีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุส
ต่อไปตั้งใจแบ่งบุญอุทิศบุญให้กับญาติทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลาย อิทังเม
อิทังเม
ญาตินันเจวะ
ญาตินันเจวะ
สัพพสัตตานันจะ
สัพพสัตตานันจะ
โหตุ
โหตุ
สัพเพปิเต
สัพเพปิเต
อิมัง
อิมัง
ปุญญปติง
ปุญญปติง
ลัทธานะ
รัตานะ
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาโหนตุ
ขอบุญนี้
ขอบุญนี้
จงสำเร็จ
จงสำเร็จ
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
และจงสำเร็จ
และจงสำเร็จ
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้ท่านเหล่านั้น
ขอให้ท่านเหล่านั้น
เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว
เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว
จงมีความสุข
จงมีความสุข
โดยทั่วกันเทอญ
โดยทั่วกันเทอญ
สาธุสาธุสาธุต่อไปตั้งใจรับพรนิมนต์พระภิกษุสามเณรกล่าวธรรม ขอโอกาสพระเถระเป็นต้นเสียง สัพพีติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวตวันตรายโยอันตรายอย่ามีแก่ท่านสุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขาพละ ย่ำเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ